ไผบ่ห้อย
เออ
บ่เอาหกกับเก้าติดไปนำนี่ระวังบ่ได้เงิน
อย่าป๋าอย่าป๋าหกกับเก้า
โอ้พ่อเลามั่นใจคัก
บ่ให้ปลาให้ถิมแล้วว่ะ
หกกับเก้า สิบงวดติด
ปะบ่ได้ถิมบ่ได้นะคะ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะบ่ให้ปลาบ่ให้ถิมเนาะ
ครับ บ่ให้ป๋าบ่ให้ถิ่ม
ค่ะ
มักแรงตัวใดค่ะ
หกเก้า
หกเก้า
หกเก้าพอว่าอยู่ท้ายก็อยู่ท้ายคือพอว่าเด้อที่มันออกมาน่ะก็มีแต่อยู่ท้าย
อืม อืมบ่พ่อ
เออ
หลักหน่วยบ่ครับ
อยู่หลักหน่วยตลอด
อยู่หลักหน่วยตลอด
ส่วนมาก
พ่อ
ตลอดเลยล่ะ
ฟันธงให้นะครับ
อืม
ต้องอยู่หลักหน่วยนะครับ
หกเก้าหลักร้อยนี่ต้องมาแปดติพ่อ
พอเอาแปด
แปดมาแท้เนาะฟันดีเนาะ
ตัวเดียวมาแท้ฝันดีนะฝันว่าได้จับปลาบ่แม่นจับบ่ได้จับได้พร้อมนะ
จับได้พร้อม
ครับ
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าหลักร้อยนี่
มั่นใจปลานี่มันก็น้ำแปดอยู่แล้ว
อืมค่ะ
เป็นปลายังล่ะพ่อ
ปลาคอ
อืม ครับ
หลักร้อยนี่แปดมา
แปดมา
หลักสิบเด้อพ่อ
หลักสิบนี่ก็
ตัวใดมั่นใจตัวใดหลักสิบ
หกกับเก้านี่แหล้ว
หกกับเข้านี่อาจตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมา
เออ มา
หลักหน่วย
เออ